ก็สวัสดีครับพี่น้อง แฟนคลับทุกคน กะบ่ได้พ้อหน้าท่านขุนนำเรื่องมากะประมาณ สองถึงสาม เดือนแล้ว ปัญหาเรื่องงานงานหลาย แล้วก็สุขภาพแน่นิดหน่อยนะครับ ช่วงนี้ก็ได้ข่าวว่าพี่น้องทางจังหวัดสมุทรสาคร กำลังประสบปัญหาเรื่องโควิด มันลบมาระบาดอีกเทื่อนึง ก็ ในฐานะท่านขุนนำเรื่องเนี่ยเป็นคนไทยคนหนึ่งนะครับก็ขอส่งแรงกำลังใจให้ พี่น้องเท่า ชาวจังหวัดสมุทรสาครนะครับ ให้ปลอดภัยจากโรคร้ายโรคในครั้งนี้นะครับ แล้วก็สิ่งที่เฮาพอป้องกันได้ก็อย่าลืมนะครับ ผ้าปิดปากผ้าปิดดัง เวลาออกข้างนอกนะครับ แอลกอฮอล์เช็ดมือ นะครับ กินของฮ้อนๆ ขยันออกกำลังกายนะครับ ในฐานะท่านขุนนำเรื่อง ที่ พี่น้องทุกคนเคย ให้การต้อนรับผมทาง YouTube ส่งแรงเชียร์ แรงกำลังใจให้ผมทาง YouTube บัดนี้ผมก็ขอคืน กำลังใจ ให้พี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับ โดยเฉพาะ พี่น้องชาวจังหวัดสมุทรสงครไอ้สมุทรสาครเนี่ย ให้ปลอดภัยจากโรคร้ายครั้งนี้นะครับ สู้ๆนะครับ สู้ๆเป็นกำลังใจให้สู้ผู้สู้คนให้แคล้วคลาดจากโรคภัยในครั้งนี้ แล้วเฮาก็จะได้มาฉลองปีใหม่นำกันนะครับ สู้ๆครับ สู้ๆท่านขุนนำเรื่องขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวจังหวัด สมุทรสาครกันทุกคนครับ สู้ๆครับ